สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ <laughs> ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน
ครับ โอ้โหของผมนี่จะร่วมเจ็ดเดือนได้
นะฮะ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่า
หกเจ็ดเดือนแปดเดือนได้
ผมอยู่กับพี่อะตอมนะครับ
ครับผม
จาก
นิตยสารจักรยานยนต์เวิลด์นะครับหรือก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Motorbike World Mag เพราะว่าบางทีเราก็เรียกแบบนี้ถ้าเป็นหนังสือเป็นนิตยสารก็จักรยานยนต์เวิลด์แต่ถ้าเป็นเพจเป็นเว็บเป็นอะไรเงี้ย
นิตยสาร จักรยานยนต์เวิลด์ เออ อ่า ใช่ อ่า Motorbike World แม็ กโอเค
Motorbike World Mag ประมาณนั้น
นะครับคนหลายหัว
อันนั้นพี่ต้น <laughs> เขาแนะนำมา
<laughs> อ๋อ นะ แล้วก็ที่สำคัญคือทริปนี้เนี่ย
ลูกพ้องอ่ะ
เราอยู่กับเอ่อ
อืม
Yamaha
Yamaha X Max Tech Max ครับ
X Max Tech Max สองคันเลยทั้งคู่เลยนี่
สองคันเลย
นี่สีเดียวกันด้วยนะครับ แล้วก็พอเราอยู่กับ X Max Tech Max แล้วเนี่ย มันเป็นรถในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะ
ใช่
แล้วก็ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามี detail มีรายละเอียดที่เพิ่มเติมแตกต่างจากรถตัวเดิม
จากตัวปกติยังไง
ยังไงบ้างนะครับ
ที่จะมีห้าหกจุดเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ขี่รถขี่รถที่อะไรกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องนี้
อ่าแต่ตอนนี้สำคัญเลยเราจะเดินทางนะครับ เมื่อเราจะเดินทางปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องใช้ระบบนำทาง
เทคโนโลยีเทคโนโลยีของเขาให้คุ้มค่ากับการ
อ่า ใช่
คุ้มค่ากับค่าตัวรถด้วย
อ่า
ซึ่งก็จะมีทั้ง Y Connect ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว
อ่าฮะ แล้วก็
Star เอ้ยอะไร Garmin Street Cross
อ่า Garmin Street Cross นะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ
เออ
ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยเพราะว่ามันอยู่บนหน้าจอไอ้
ใช่
ที เอฟ ที
ครับ
นะครับ แล้วก็ ตัวใหญ่เหมาะสำหรับคนสายตายาวอย่างเรา
ถูกต้องครับของผมแล้วสั้นแล้วก็ยาวครับ
นะ แล้วขั้นตอนของมันนะครับ
อ่า
ในการที่เราจะเอ่อเริ่มต้นนะครับ ใช้แอปพลิเคชันนำทาง Garmin Street Cross เนี่ย ก็เอาเข้าเรื่องกันเลยนะครับก็ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากนะครับ
ครับ
อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเอ่อเชื่อมต่อ Y Connect กับสมาร์ทโฟนของเรากับตัวรถได้ก่อน
ครับโทรศัพท์มือถือกับรถอ่า
นะครับ พอได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเข้าเอ่อที่ แอปพลิเคชัน Garmin Street Cross นะครับ
Garmin เพื่อเชื่อมต่ออีกหนึ่งขั้นตอนนะครับเป็นสองขั้นตอนด้วยกันอ่ะเรามาเริ่มกันนะครับ
นะ เดี๋ยว แล้วในโทรศัพท์ผมเนี่ย เราก็โหลดแอปพลิเคชัน Garmin Street Cross ไว้ก่อนแล้วนะครับพอโหลดเข้ามาปุ๊บเนี่ย
อ่ะ เราก่อนแล้ว
เราก็ กดเข้าไปนะครับ ในแอปพลิเคชัน Garmin Street Cross ตรงนี้ นะครับ กดตกลง เสร็จแล้วเราก็เลือกเส้นทางที่เราจะไปนะ ผมมาเซตไว้แล้วตรงนี้ก็คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ วันนี้เราจะไปท้ายเขื่อนกันนะครับ
ครับ
ไปดู เอ่อเขาบอกว่าเป็นเหมือนกับบรรยากาศเหมือนนิวซีแลนด์เมืองไทยนะครับ
อืม อืม
ง่ายๆเราก็กดเข้าไปปุ๊บเนี่ย แอปพลิเคชันก็จะคำนวณเส้นทางมาให้เรา นะครับ
แล้วทีนี้มันจะขึ้นที่หน้าจอยังไง
ปึ๊บ อ่าแล้วก็
อ่า
กด go นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับในระหว่างที่สมาร์ทโฟนกำลังคำนวณเส้นทาง
อ่าครับ
เราก็มาที่นี่เลย
ก็มาเลือกที่ ตรงแผงหน้าปัดนะครับไอ้ตรงปุ่มควบคุม
ครับ ปั๊บ อ่า อุ้ย
ถูกแล้วถูกแล้วนั่นแหละไปที่การตั้งค่าใช่ป่ะ
นะครับอ่าเข้ามานะครับแล้วก็ นะมาที่การนำทาง
การนำทางหนอการนำทาง
นะครับ นำทางปุ๊บอ่า
ไปไหนจะไปไหนอืม
แล้วก็ เราก็ เดี๋ยวสิ มันก็จะขึ้น อ่าให้เรา
จะเปลี่ยนมุมมอง
นะ
โปรดปาน
ปึ๊บไปทำงานอ่ากดเลย
ไปทำงาน ไปทำงาน
อ่าปึ๊บเส้นทางใหม่
มากดเลยอ่าขึ้นแล้วครับ
ครับนี่ ก็นี่ก็จะขึ้นมานะครับก็เป็นเส้นทางหน้าจอให้เราแล้วหน้าจอเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกด้วยนะแต่จริงๆอ่ะผมใช้แบบนี้ถนัดสุดเพราะมันชัด
ครับ
นะครับแล้วก็นี่ก็คือเอ่อ อะไรอ่ะเทคโนโลยีที่ช่วยให้การเดินทางที่ไม่ซับซ้อนนะง่ายๆนะครับ
ง่ายๆขึ้น
ทำให้เราได้ความสะดวกสบายมากขึ้นสำหรับการเดินทางการใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับทุกวันนี้
คือส่วนหนึ่งเนี่ยเส้นทางในแถวนั้นทางนั้นตรงหน้าปัดเนี่ยก็จะบอกเรื่องของระยะทาง
อืม อ่าฮะ
เรื่องของเวลา
อ่าฮะ
แล้วเราสามารถที่จะเช็คสภาพอากาศได้ด้วยว่าข้างหน้าฝนตกไหมข้างหน้าอากาศเป็นยังไงนะครับอย่างนี้ด้วย
ใช่ อ่า ใช่ รวมถึงจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ย
เนี่ยครับเห็นไหมจะมีบอกอากาศด้วยนะสามห้าองศาร้อนมากตอนนี้
อ่าใช่ใช่ นะครับเนี่ย
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วตัวนี้ผมเคยทำไปแล้วคือมีการเชื่อมต่อระหว่างเอ่อบลูทูธนะครับมันก็
ครับอืม
อะไรจะมีคำสั่งมีคนคอยเตือนเราด้วยนะครับเวลาเราใช้งานก็ถือว่า สะดวกสบายมากนะครับ จริงๆถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ามันเชื่อมต่อยังไงลองไปย้อนดูในใน Rider Focus
ครับ
อันเก่าดูก็ได้
ย้อนดูได้ครับอือฮึ
นะครับ นะก็เอาเป็นสั้นๆง่ายๆอย่างนี้ก่อนแล้วกัน
ง่ายๆ อันนี้ง่ายสุดแล้วครับเพราะว่า เป็นอะไรที่เรียวมากนะครับซึ่งมันก็สามารถเชื่อมต่อง่ายนะครับเมื่อกี้เราลองนั่งทำกันดูแป๊บเดียวก็เชื่อมต่อกันได้แล้วเพราะว่าหลังจากที่ผมก็เคยเชื่อมต่ออันนี้นานแล้วหลายปีที่แล้วกับตอนนั้นขี่ไปเขาค้อไปเพชรบูรณ์เหมือนกัน
อ่าฮะ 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 อ่า อ่าฮะ
พอมาครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งซึ่งมานั่งคุยกันแป๊บเดียวก็เชื่อมต่อกันได้เลยก็เรียกว่ารวดเร็วมาก
อ่า ใช่
ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก
เพียงแต่สำคัญคือโทรศัพท์ของคุณเนี่ยเวอร์ชันต้องแบบว่า
ต้องอัพหน่อยอัพอัพเวอร์ชันให้มันอัพหน่อย
ต้องอัพอัพเวอร์ชันนะ นะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางทริปนี้นะครับเราจะไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันแล้วก็ทริปการเดินทางเราจะเจออะไรยังไงกันบ้างในส่วนของ
ครับผม
X Max X Max อันนี้นะครับ เดี๋ยวทั้งผมแล้วก็พี่อะตอมก็จะนำมาบอกเล่ากันนะครับ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาต
ตามนั้น ไปเติมน้ำมัน
ไปเตรียมตัวเติมน้ำมันเช็คลมยางแล้วก็เตรียมเดินทางก่อนครับหิวข้าวแล้วด้วย
การเตรียมตัว โอเคครับ
โอเคสวัสดีครับ